ทนายเดชาก็เลยฝากไปยัง หลายๆคนที่มีพฤติการหิวแสง อยากจะเอาเรื่องเมียหลวงเมียน้อยผัวหลวงผัวน้อย นะครับเรื่องในครอบครัวของ นะบุคคลสาธารณะหรือบุคคลทั่วไปมานำเสนอข่าวหรือแม้กระทั่งนักกฎหมายที่มีความรู้ทางกฎหมายเป็นอย่างดีนั้น ก็ต้องพึงสังวรว่าคุณจะถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา นี้เป็นประเด็นในครอบครัวซึ่งรัฐธรรมนูญรับรองคุ้มครองไว้ นะไม่ว่าเขาจะเป็นเมียน้อยจริงหรือไม่จริง ยิ่งจริงยิ่งผิดหลักของกฎหมายอาญาถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวไม่ใช่ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนอย่าคึกคะนอง อย่าคิดว่าเราแน่ วันหนึ่งเมื่อถูกดำเนินคดีจะรู้ว่าคุณจะถูกดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและทางอาญา นะครับนะไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะ